สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟระดำเกือบหล่อ อีกแล้วครับ ก็มาดูหมูน้อยร้อยท่อครับ นี่ โอ้ เอาตกใจเลย หอนหน่อยวอหน่อย นี่ เยี่ยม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 หมูน้อย โอ้สองยกเลย นี่ โอ้ นี่ครับทีเด็ดหมูน้อยร้อยท่อครับผม
รถเสียหมูใครขับครับเสียหมูขับเองครับผม
ชม หมูน้อยร้อยท่อขึ้นบอ
เอาภาคภาคทั้งสามไปด้วยภาคทั้งสามไปด้วยเอา
ขอพังดังๆหน่อย
ฟังดัง
พังดังๆหน่อย
เอา
ขอแห้งแล้วนี่
ว่าอะไร
สวัสดีครับเราชมเออเอาเอาเลย ภาคสามเลย
เดี๋ยวมาดูด้านบนครับใกล้ๆเลย แปดสี่หนึ่งครับ คันนี้เฟืองแปดสี่หนึ่งครับ เรียนให้สวยๆงามๆเลย บอสามตัวครับคันนี้ดูบนหัว หมูน้อยร้อยท่อครับ เอา โอ้เอาเย็บเย็บโอ้ ส่งหน่อยส่งหน่อย เอ้ได้ไหมผ่านไหมเฮ้ยได้ไม่โคมาไม่โคมา ไม่โคมาเด้อโอ้ เอ๊ะ ว่าไงครับลูกพี่
ขับไม่ได้เลย
โอ้ ทางเริ่มพังแล้วครับ
เริ่มเละแล้ว
อืม
ได้จะนา
โอ้เสียตีใส่จัดหนักจริงๆเลย
เราอีกเที่ยวครับ
ผมอ๋อครับ
มาดู
อร่อยครับผม
เจ โอ แปด อี อีกคันอีกรอบครับเมื่อกี้อุแรงจริงๆเลย รอดูชันๆครับ นืดๆหน่อย
ภาคสามเลยภาคสามเลย
ให้ปอันใส่เยอะเลย
เองบอกเขามา
ไม่ยอม ขอเถอะขอเย็บตัดเย็บตัด
ขอหน่อยตัดหน่อย
เย็บตัดเลยเย็บตัดเลย เย็บตัดเลยเย็บตัดเลย
โอ้ ย
ขึ้นมาเลยดิ
ครับ
ยัง
เอาหนึ่งสองสาม
สอง
อ่าเปิดสมุดเลย
หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
<laughs>
เอาไหมอีกเอาไหมอีก อีกหนึ่งรอบเหยียบดันหน่อยเหยียบดันหน่อย
ซูมซูมซูม
เหยียบดันหน่อยเหยียบดันหน่อย
เอาไหมเอาไหมเร็วไหม
ไหน
เร็วเร็ว เอฟ ซี เข้ามาเร็ว เอฟ ซี เข้ามาเยอะเร็วเร็ว
<laughs>
เอาไหมดูจับสนับเต็มเลยมาเต็มเลย
หัวใจมาเร็วหัวใจมาเร็วเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
อ่ะเหยียบตัดแล้ว
เอ้ย นี่ที่เด็ดที่เด็ด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แม่ใหญ่สีแจ๋ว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 
ใครอยากให้อาสา
เที่ยวสุดท้ายแล้วมั้งเย็นแล้ว
นี่ก็จะเป็นเมกานะครับ เจ โอ แปด อี ครับเครื่องสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ
คอมมาเร็วครับ จี โอ แปด อี คอมมาเร็ว
เริ่มอยากได้แล้วนี่
สองสี่ศูนย์ครับ
เริ่มจะจัดแล้วครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไปให้สากระโดดน้ำกดหัวใจรัวๆแล้วครับขอหัวใจรัวๆครับ
ใกล้แล้วครับใกล้จะเต็มแล้วครับ
ถ้ามันไม่กระโดดเดี๋ยวให้พี่อันจับกระโดดครับผมเย้ก่อน
มาดูเจโอแปด อี ครับผม จะแรงหรือไม่แรง ใครที่สอบถามเข้ามาว่า จี โอ แปด อี คอมมาเร็วขึ้นโบเป็นยังไงก็รอชมครับผม
สี่ร้อยกว่าแล้ว ยังทันอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> ทันใดเนาะทัน
แรงแน่นอนพอที่ช่วยช่วยช่วยเนี่ยถ้าดูมาดูอเมริกานี่แรงนะ เหยียบตัดเหมือนรถยนต์เลยช่วย
ไป
สามสี่
หนึ่ง สอง สาม ไป
โอ้
โอ้
โอ้ยก
มาดูมาดู มาดู
โอ้ยโอ้ย
โอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้แรงว่ะ
ไม่ไม่ได้แตะคันเร่งไม่ค่อยได้เหยียบ
เออ
พอ
เลยเนาะ
แน่นอนแน่นอน
เริ่มอยากได้แล้วพอเริ่มอยากได้แล้ว
โอ้โห
พอเริ่มรถแน่สิ้นเดือนนี้เขามา
นี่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 ติดติดติดโบแรง
เอาเลยแน่ เตะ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 
อันนี้เท่าไหร่สองร้อยสิบบอก
สองร้อยสิบครับผม
นี่เป็นสองร้อยสิบครับผมแปดสี่ครับ
ครับผม
นี่นี่นี่ไปดูน้ำ
ฝากช่อง ยูทูบอีสานใต้ครับแดงด้วยนะครับ ช่วยกันดันนะครับ
ไป
ครับ
เอ
เอ้
ออีกสักพักก็วิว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 
ย
ห้าร้อยจะได้ดูกันยาวๆครับครับผมจัดไปครับผม
คันนี้ท่อลั่นมากครับลั่นจริงเลยคันนี้ ลั่นยาวเลย
เสียงเพราะเนาะคันนี้เนาะ
เนาะ
มันเทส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 ไปเลย
รอขึ้นโบรอชมรอฟังครับ
เราฟังตอนขึ้นโบเสียงดีมาก โอ้ฮิโน่เนาะปกติมั้ง
ฮิโนะ
เกือบตกโอ้
มาดูอีกรอบอีกรอบ เที่ยวสองครับของการขึ้นบอของเสียคามครับ
สามครับผม นี่ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
มาชมกันครับลั่นมาก
สองสอง ไปครับโอ้ดีดี
กับจะเทป
โอ้ โอ้คันนี้สุดยอด
โอ้โหเลย
เทคใส่อย่างเดียวเลย
โอ้ฮือเลย
ในเราไปบอกดูเทโบ เทโบติดปีพอเริ่มไปขับเทโบมา
โอ้
ทำไม
พอเริ่มไปขับมาเลย
เยี่ยมเสีย
พอเริ่มไปขโมย
ทันแล้วอย่าลืมพันยาด้วยนะครับ
มาแล้วครับเทโบของเรามาแล้วครับ
นี่เทอร์โบติดปีก มาแล้วกว่าจะ
มาแล้ว
กว่าจะเรียกตัวมาได้นี่ มาแล้วมาแล้ว
เออ
โอ
โชว์โชว์เอ้้ยจำนวนตอนขึ้นเด้อ
เย่เย่เย
เอ้ อ เรียกใจเดิมสวัสดีครับ
โอ้ยเทอร์โบแรงอยู่แล้ว อะไร
มาชมเทอร์โบของเราแล้วเพลง
อ้าวเราดูเสียป๊อกครับ ติดโบแล้วยังกลัวอีกโอ้
ยังได้รู้สึก
แรงอยู่แล้ว
ครับช่วยกันดันเป็นกำลังใจเสียป๊อกนะครับผม
จริงๆอย่างเดียวเลย
จะดีอย่างเดียวเลยเนาะ
นี่เราบอกว่าถ้าพี่ใจดินมันมันใจให้คนหัวใจรัวๆเลยเขากดรัวๆเลย เยอะเยอะเยอะ
อ่ะแต่งก่อน มาดูเทอร์โบสบายสบายอยู่แล้วเทอร์โบอ่ะติดเทอร์โบแล้วกลัวอะไร
เอาครับ ก้าวกลับผมไปเดมาชม โปรติดปีขึ้นบอครับผม อ่าเดี๋ยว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 
อ้าวอ้าว
มาครับ พร้อมยังครับ
ไป
เอาไม่ไป
ใส่ ใส่อีกใส่อีก ใส่อีกเขายังไม่ออก เออ เออ เออโอ้แรงจนเออ เออ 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 ถอยมาถอยมา ถอยมา นี่ครับเร่ง
ยอมอ่ะ
เลิกงานแล้วครับพอดีเดี๋ยวชาวบ้านจะว่า
สาวไปทำไมโครเล็กเลยดิสาว
วันนี้ เอฟ ซี มาเลย
สาวไมโครเอาเอาไมโครขึ้นไหม
แล้วไม่โคซาขยาวขึ้นไปเนี่ย
เอาขึ้นเลยเร็ว
อ่ะโอเคครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามทาง
เอาแล้วเอวหายไปไหน
ช่อง YouTube พี่เลิฟระดำเกือบรอด้วยครับ
เอวหาย น้ำ จมน้ำเลย
สวัสดีครับ
ขึ้นได้แค่นี้
อะไรกันบูมา เอวหาย
หาย
โอ้ยตา เอาเดี๋ยว
ครับ
ไปครับ
ผมยังอยู่ของที่งานเรา